วิธีการจ่ายเงินแบบใหม่นะครับ ใช้วิธีสแกน QR Code อันนี้ผมจะลองสั่งของให้ดูนะครับ ไฟเบอร์บวกมา ขั้นตอนถัดไป กรอกชื่อสกุล กดถัดไป ทีนี้ก็เลือกตรง QR Code ตรงนี้นะครับ ก็ ขั้นตอนถัดไป
ห้องยังไม่ได้ครู
ห้าสิบสี่ บาท
นะ
ตรงนี้
วันที่สิบเก้าเนี่ย
กดสั่งซื้อสินค้าปุ๊บ
เด็ก แอร์แอร์เต็ม เข้าไม่ได้นะ แล้วก็วันที่เก้ามาหาครู ห้องที่
แล้วก็จะได้ QR Code ขึ้นมา แคปหน้าจอ
นะ
แล้วก็เปิดแอปธนาคารเพื่อจ่าย
ห้องไม่ นะ วันที่สิบเก้าเนี่ย แล้วก็ ต้องอ่าน เป็นแอร์ แล้วก็ที่ให้เขาฝากไว้ที่เป็น
สแกน เลือกรูปภาพ
นะ ถ้าแบบนี้ครูคุยกับครูทำรายการให้
ภาพ ต่อไป
ไหนพรุ่งนี้มาเอง
ชำระ
น้องพรุ่งนี้ไม่มานะ
ยืนยัน ใส่รหัส
ฝากไม่ได้แต่ตอนนี้เขาไม่ให้ฝากแล้วต้องมา
ทำรายการสำเร็จเรียบร้อย
ต้องมาเองห้ามให้ลูก โดยที่ไม่ต้องอ่าน แบบนี้
แค่นี้ก็ เสร็จสิ้นแล้วครับ
วิชาภาษาไทย
แล้วก็กลับไปหน้าหลักได้เลย
วิชาอะไรก็แล้วแต่อ่าน อ่านหนังสือไม่หาเนี่ยเอาเรื่องนั้นมาหาครู
เรียบร้อยก็ จะมีรายการขึ้นมา
จะอ่านภาษาไทยเอาภาษาไทย
รอจัดส่งได้เลยครับ
อ่านอะไรก็แล้วแต่